มาศึกษาเรื่องไวรัสตับอักเสบกันรู้ทันป้องกันได้ค่ะสำหรับวันนี้ขอนำเสนอนะคะเพื่อจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับไวรัสตับอักเสบหลากหลายชนิดนะคะแล้วก็ป้องกันตนเองได้อย่างถูกต้องค่ะสำหรับภาวะตับอักเสบนะคะเกิดขึ้นได้นะคะแล้วก็เป็นโรคติดต่อซะด้วยเพราะเป็นไวรัสนะคะที่สำคัญเราต้องรู้นะคะว่าโรคตับเนี่ย ซึ่งตับจะต้องเป็นอวัยวะที่สำคัญและมีขนาดใหญ่ที่สุดในช่องท้องอยู่บริเวณใต้ชายโครงด้านขวามาถึงลิ้นปี่นะคะตับเนี่ยหนักประมาณ 1.5 กิโลกรัมมีหน้าที่ในการสร้างน้ำดีเพื่อช่วยย่อยอาหารกรองและกำจัดสารพิษนะคะเป็นแหล่งสะสมของธาตุเหล็กวิตามินและเกลือแร่ช่วยในการแข็งตัวของเลือดเป็นแหล่งพลังงานนะคะที่เก็บอยู่ในรูปของน้ำตาลแล้วก็สร้างสารที่เป็นส่วนประกอบของโปรตีนนะคะแล้วก็มีหน้าที่สำคัญนะคะดังนั้นไวรัสตับอักเสบคือไวรัสที่ชอบทำลายเฉพาะตับโดยเฉพาะเลยนะคะและที่รู้จักกันดีก็คือไวรัสตับอักเสบทั้ง A ชนิด A นะคะ B C D และ E ที่สำคัญก็คือเราจะเรียงตามลำดับ B C และ A โดยคาดว่าจำนวนประชากรนะคะร้อยละ 5 เป็นไวรัสตับอักเสบ B เรื้อรังและไวรัสตับอักเสบที่มีร้อยละ 1 ก็คือไวรัสตับอักเสบชนิด C นะคะอันนี้ก็คือเฝ้าระวังเลยนะคะ ต่อมาไวรัสตับอักเสบชนิด A B C D และ E เนี่ยมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะ A เนี่ยพบได้บ่อยติดต่อได้ทางเดินอาหารแล้วก็น้ำที่ปนเปื้อนเชื้อโรคอาการก็จะมีไข้อ่อนเพลียเบื่ออาหารแล้วก็อาเจียนแล้วก็มีภาวะดีซ่านตัวเหลืองตาเหลืองส่วนไวรัสตับอักเสบชนิด B พบได้บ่อยผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบชนิด B เนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้นะคะการติดต่อก็ทางเลือดทางเพศสัมพันธ์จากมารดาสู่บุตรอาการตับอักเสบรุนแรงนะคะแล้วก็อาจพัฒนาไปเป็นโรคมะเร็งตับได้นะคะ ต่อมาไวรัสตับอักเสบชนิด C นะคะติดเชื้อได้ทางเลือดทางเพศสัมพันธ์แล้วก็มีอาการตับอักเสบเรื้อรังจนกลายเป็นตับแข็งมะเร็งตับได้ไวรัสตับอักเสบชนิด D ติดเชื้อทางเลือดกลุ่มเสี่ยงคือผู้ป่วยที่เป็นไวรัสตับอักเสบชนิด B ก็จะพัฒนามาเป็นไวรัสตับอักเสบชนิด D ได้แล้วก็จะมีอาการตับอักเสบเฉียบพลันผู้ป่วยตับอักเสบจะเรื้อรังรุนแรงและเสียชีวิตได้เหมือนกันส่วนไวรัสตับอักเสบชนิด E นะคะเป็นตัวสุดท้ายก็คือเกิดจากการทานอาหารที่ปรุงไม่สุกเช่นเนื้อหมูสัตว์ปีกนะคะสุกๆดิบๆมีพยาธินะคะก็จะมีอาการตัวเหลืองตาเหลืองแล้วก็อ่อนเพลียค่ะนี่คือทั้ง5ไวรัสที่ต้องรู้นะคะอาการตับอักเสบเฉียบพลันนะคะอาการของตับอักเสบเฉียบพลันเกิดจากไวรัสได้ทุกชนิดเหมือนกันแต่ผู้ป่วยจะมีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหารจุกแน่นใต้ชายโครงขวาจากการที่ตับโตปัสสาวะมีสีเข้มตาเหลืองตัวเหลืองนะคะแต่ไวรัสตับอักเสบชนิด A และ E จะหายขาดส่วนแล้วก็ถ้าหายแล้วก็จะมีภูมิต้านทานเกิดขึ้นแต่ไวรัสตับอักเสบชนิด B ร้อยละ 5 ถึงร้อยละ 10 และไวรัสตับอักเสบชนิด C นะคะกว่าร้อยละ 80 ที่จะเป็นโรคเรื้อรังมากขึ้นนะคะ ดังนั้นเราต้องเฝ้าระวังค่ะ ถ้าได้ป่วยด้วย B หรือ C นะคะ ถ้าเป็น B และ C ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่มีอาการของโรคนะคะ แต่ก็ทำให้เกิดตับอักเสบเรื้อรังนะคะ ที่มีอาการและเซลล์ตับได้รับการทำลายมาก และทำให้เป็นโรคตับแข็งในที่สุด โรคตับแข็งและมะเร็งตับก็คือเป็นอีกโรคที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนมากผู้ป่วยจะมาจากอาการแทรกซ้อน เช่นอาเจียนเป็นเลือดเท้าบวม ท้องบวมนะคะ แล้วก็มีภาวะตับ เนี่ยโตแล้วก็เป็นมะเร็งตับนะคะ ตัวเหลืองตาเหลืองนะคะ ตาขาวก็เหลือง 7 เคล็ดลับในการบำรุงตับที่ดีนะคะ และปกป้องด้วยนะคะ 1 ควบคุมน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายอย่างน้อยวันละ 10 นาที เพื่อกระตุ้นตับให้ทำงานนะคะ อย่างปกตินะคะ สร้างน้ำนิสัยการนอนหลับที่ดีนะคะ เพราะว่าช่วง 4 ทุ่มถึงตี 2เป็นช่วงเวลาที่ตับได้พักนะคะ ลดความเครียดอารมณ์ดีและมีความสุขห่างไกลเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่นะคะ รับประทานอาหาร ให้ปกติแต่รับประทานยาให้น้อยลงนะคะ ก็ทานสมุนไพรเป็นยาก็ได้นะคะ สร้างสุขนิสัยไม่ใช้สิ่งของร่วมกันกับผู้อื่น แล้วก็ไม่ใช้เข็มฉีดยาหรือเข็มสักของร่วมกันกับผู้อื่นนะคะ อันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังนะคะ เพราะว่าบางทีถ้าไม่แยกสิ่งของเครื่องใช้เราก็มีโอกาสติดไวรัสตับอักเสบได้นะคะ จากการใช้ของร่วมกันนั่นเองนะคะ ต้องมีกินร้อนช้อนกลาง แล้วก็แยกแก้วน้ำแล้วก็ควรสวมผ้าปิดจมูกไว้ด้วยนะคะสำหรับติดตามคลิปเต็มๆได้ที่ EP 51 นะคะ Hug Health and Herb เราก็จะได้รู้รายละเอียดของโรคทั้งหมดค่ะ